เมื่อเรามองหารูปแบบของสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้จัก เรากำลังมองไปที่ดาว ระหว่างนั้นมีโลกที่เราไม่รู้จักตั้งอยู่ไม่ไกลจากเรา ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ เรื่องราวที่น่าสนใจนี้เขียนโดยธรรมชาติและเก็บภาพโดยมนุษย์ เรื่องราวที่มีเอกลักษณ์ซ่อนอยู่ในความลึก โลกใต้น้ำ ทะเลสาบไบคาลยังคงเป็นจุดดึงดูดไม่ว่าจะในฤดูไหน ฤดูร้อนเป็นเวลาที่ดีในการสำรวจชีวิตสัตว์ทะเลที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ผลจากการที่มันตัดขาดจากแหล่งน้ำอื่นๆเป็นเวลาหลายร้อยปี สัตว์น้ำที่ไม่เหมือนกับที่ไหน วิวัฒนาการที่นี่ ทำให้ตรงนี้เต็มไปด้วยสายพันธุ์เฉพาะถิ่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดเดียวที่อาศัยอยู่ในน่านน้ำแห่งนี้ คือแมวน้ำไบคาลที่โด่งดัง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเนอร์ปา วิธีที่พวกมันมาที่นี่ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ ไบคาลห่างจากที่ที่แมวน้ำชนิดอื่นอาศัยอยู่หลายพันกิโลเมตร ทฤษฎีที่สมเหตุสมผลที่สุดคือมันเดินทางมาที่นี่จากทะเลอาร์กติกในช่วงยุคน้ำแข็ง ผลจากการตัดขาดจากโลกภายนอกทำให้เนอปาเป็นแมวน้ำชนิดเดียวที่อาศัยในน้ำจืด แมวน้ำไบคาลมีความระวังตัวและรอบคอบอย่างมาก ถ้ามันรับรู้ถึงการมีอยู่ของเรา มันจะดำน้ำหายไปในน้ำลึก ตั้งแต่ปี 2002 การล่าแมวน้ำไบคาลถูกห้ามอย่างเข้มงวด ทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่หายากชนิดนี้ปลอดภัยจากการสูญพันธุ์ ใต้ผิวน้ำไบคาลถูกปกคลุมไปด้วยแกมมะริด สัตว์จำพวกกุ้ง กั้ง ปูที่มีความยาวประมาณ 2 เซนติเมตร หลากหลายสายพันธุ์ที่มีรูปร่างและขนาดต่างๆ อาศัยอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ พวกนี้คือประเภทที่มีเปลือกใสและพวกที่ตาบอดที่ซึ่งได้ปรับตัวเพื่อใช้ชีวิตในน้ำลึก และยังมีประเภทที่มีสีสว่าง ซึ่งเลือกที่จะอยู่ในบริเวณน้ำตื้นใกล้ชายฝั่ง ทั้งหมดมีลักษณะเฉพาะตัวคือมีลำตัวทรงโค้ง และต้องขอบคุณขาที่ว่องไวของพวกมันเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วที่ก้นทะเลสาบ อย่างไรก็ตามแม้จะอยู่ใต้น้ำมันก็เป็นไปได้ที่จะพลิกและล้ม พวกมันกินทุกอย่างที่พวกมันหาได้ในทางที่มันไป ซากของสัตว์พืชและแม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆ กระบวนการผสมพันธุ์ของแกมมาริดค่อนข้างน่าประหลาดใจ ก่อนอื่นพวกมันต้องหาอีกตัวให้เจอ ตัวเมียล่อตัวผู้ด้วยฟีโรโมน การกระทำนั้นน่าดูทีเดียวเมื่อมันคล้ายกับการต่อสู้ของสัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ตัวผู้คว้าตัวเมียและพยายามหมุนตัวเมียกลับเพื่อที่ท้องของพวกมันจะสัมผัสกันได้ เวลานั้นเป็นเวลาเดียวที่ตัวผู้จะปล่อยน้ำเชื้อไปยังไข่ที่อยู่ในช่องฟักไข่ในท้องของตัวเมีย ตัวเมียจะเก็บไข่ไว้ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงเวลาไข่ฟัก ตัวผู้ออกตามหาตัวเมียอีกตัว สาหร่ายสีเขียวและฟองน้ำที่ปกคลุมหินและกรวดทำให้ก้นทะเลสาบไบคาลมีลักษณะเฉพาะอย่างมาก น้ำที่ใสและเย็นเป็นที่อยู่ที่ดีสำหรับสิ่งมีชีวิต ฟองน้ำไบคาลสีเขียวให้ที่อยู่กับสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กมากและสัตว์จำพวกกุ้งก้างปูที่ตัวใหญ่กว่านิดหน่อย ฟองน้ำนั้นยังมีบทบาทสำคัญในการกรองน้ำ ฟองน้ำหนึ่งอันสามารถกรองน้ำเฮกโตลิตรทุกๆวัน โดยการดูดกลืนแพลงก์ตอนขนาดเล็กและขจัดมลพิษทั้งหมด นอกเหนือจากฟองน้ำก้นทะเลสาบยังเป็นที่อยู่ของตะไคร่สีเขียวหรือสไปโรไจรา น้ำที่อุดมไปด้วยออกซิเจนเป็นสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเติบโตของพวกมัน นี่ไม่ใช่ที่แห่งเดียวในโลกที่มีระบบนิเวศที่ไม่เหมือนที่อื่น มันยังมีอีกหลายที่ที่น่าประหลาดใจ ที่ที่สัตว์สายพันธุ์เดียวครอบครองทั้งอ่างเก็บน้ำ พฤติกรรมของมันซึ่งทำให้มันมีกลไกในการอยู่รอดเป็นภาพที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้น ทะเลสาบแมงกะพรุนจิ๋วตั้งอยู่ที่เกาะอิลมอก เกาะนี้ขึ้นกับประเทศปาลัว ประเทศที่มีเกาะเล็กๆกว่า 250 เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก เกาะดังกล่าวโผล่มาจากน้ำกระจัดกระจายไปตามแนวปะการัง สร้างภาพที่เยี่ยมยอดที่ทำให้นึกถึงสวรรค์เขตร้อนในอุดมคติ ทั้งบนพื้นดินและใต้น้ำ มันเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่ใหญ่ที่สุดที่ธรรมชาติมีให้ ทะเลสาบแมงกะพรุนก็เป็นหนึ่งในนั้น มันถูกสร้างในช่วงสิ้นยุคน้ำแข็ง เมื่อน้ำจากมหาสมุทรท่วมรอยแยกที่มันตั้งอยู่จนทุกวันนี้ โดยตัดขาดจากโลกภายนอก มันเป็นบ้านของสายพันธุ์ที่ไม่สามารถพบได้ในที่อื่น แมงกะพรุนท้องถิ่นอยู่ในสภาวะพึ่งพาซึ่งกันและกันกับตะไคร่หลายประเภทที่เป็นอาหารของพวกมัน ในการที่จะทำอย่างนั้นตะไคร่ต้องการสองสิ่งคือเคมีจากน้ำที่มีสัตว์น้ำอาศัยอยู่ของทะเลสาบ และแสงอาทิตย์สำหรับการสังเคราะห์แสง ทุกๆเช้าเทศกาลพิเศษเกิดขึ้น แมงกะพรุนที่ใช้เวลาช่วงกลางคืนอยู่บริเวณใต้น้ำของทะเลสาบ เริ่มการเดินทางขึ้นสู่ผิวน้ำ จากนั้นในเวลาที่เหลือของวัน พวกมันพยายามที่จะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีเงาของทะเลมือในโลก โดยมี4แห่งในปาลัว แน่นอนว่ามันคุ้มค่าเมื่อประสบการณ์นั้นยากที่จะลืม สิ่งที่ทำให้แมงกะพรุนจากปาลัวโดดเด่นก็คือพวกมันเรียนรู้ที่จะดำน้ำในจังหวะรอบวันตามพระอาทิตย์ การย้ายถิ่นฐานในมหาสมุทรไม่ใช่เรื่องแปลก หลากหลายสายพันธุ์เดินทาง ส่วนใหญ่เดินทางไกลเป็นพันกิโลเมตร เพื่อหาอาหารหรือขยายพันธุ์ หนึ่งในการเดินทางที่น่าตื่นตาตื่นใจ คือการเดินทางของแซลมอน เพื่อที่จะมองให้ชัดขึ้น เราไปยังอะแลสกา หนึ่งในปราการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตสัตว์ป่าบนโลก รัฐที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา และยังเป็นรัฐที่มีประชากรน้อยที่สุดด้วย น้ำที่ใสสะอาดและสัตว์ในถิ่นอาศัยตามธรรมชาติ นี่คืออาณาจักรของหมีกริซลี แซลมอนเดินทางมาที่นี่จำนวนมาก ปลาเหล่านี้ใช้เวลาทั้งชีวิตในมหาสมุทร เมื่อมันโตเต็มวัย มันว่ายเข้ามาในแหล่งน้ำในแผ่นดินเพื่อสืบพันธุ์ มีการประเมินว่ามีแซลมอนแปซิฟิกกว่า 20 ล้านตัวเข้ามายังแหล่งน้ำของอะแลสกาในแต่ละปี นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับหมีกริซลี เมื่อฤดูร้อนสิ้นสุดลง พวกมันจะมีโอกาสที่จะเก็บสะสมไขมันเพื่ออยู่รอดในช่วงฤดูหนาวที่ยาวนาน จำนวนแซลมอนมีมากจนหมีที่รักสันโดษเริ่มที่จะฝืนทนต่อการมีอยู่ของอีกตัวได้ หมีกริซลีรู้ว่าจะหาแซลมอนที่อ่อนล้าได้ที่ไหน โดยการว่ายน้ำไปอย่างต้นน้ำ แซลมอนแปซิฟิกมีความอดทนมากที่จะไปยังจุดวางไข่ที่ห่างไกล โดยปกติเดินทางหลายร้อยกิโลเมตร หรือเป็นพันกิโลเมตร นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันต้องพักผ่อนในที่ต่างๆแบบนี้เพื่อกักเก็บพลังงานที่จะเผชิญอุปสรรคต่อไป ทุกๆปีในระยะเวลาหลายพันปี ภาพที่น่าตื่นเต้นนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ จากอะแลสกาเราเดินทางไปที่ไอซ์แลนด์ อีกหนึ่งที่ที่เราจะเดินทางไปซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการดำน้ำ อย่างไรก็ตามเหมือนกับที่ผิวน้ำ ไอซ์แลนด์เป็นสถานที่ใต้น้ำที่ไม่เหมือนใคร ไอซ์แลนด์เป็นอาณาจักรแห่งเกเซอร์ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาที่นี่เพื่อตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่บนผิวน้ำ ในแม่น้ำริดลา เราสามารถเห็นบางอย่างที่โดดเด่น เกเซอร์ใต้น้ำ ทรายที่อยู่ที่พื้นดูเหมือนของเหลวหนาที่กำลังเดือด แม่น้ำตั้งอยู่ใจกลางบริเวณที่มีภูเขาไฟคุกรุ่นอยู่ ไม่ไกลจากที่นี่ เปลือกโลกสองแผ่นมาชนกัน ซึ่งโดยปกติจะมีผลลัพธ์เป็นแผ่นดินไหวที่สร้างรอยแยกใกล้แม่น้ำ และในทางที่แม่น้ำไหลผ่าน น้ำที่ไหลเข้าสู่รอยแยกนี้ถูกให้ความร้อน และเมื่ออุณหภูมิถึงจุดเดือด มันพุ่งออกมาจากรอยแยก ไอซ์แลนด์เป็นดินแดนมหัศจรรย์ซึ่งเป็นบ้านของภูมิประเทศหน้าผาสูง อ่าวแคบระหว่างหน้าผา น้ำตกหลายแห่ง และทะเลสาบสวยที่เติมเต็มไปด้วยธารน้ำแข็งที่สะอาดที่สุด การมองเห็นที่สมบูรณ์แบบและเป็นที่ที่ไม่เหมือนที่ใดๆในโลกใต้น้ำ ข้างหน้านี้คือซิลฟรา รอยแยกของแผ่นเปลือกโลกระหว่างแผ่นยูเรเชียและแผ่นอเมริกาเหนือ ทั้งสองแผ่นกำลังเคลื่อนที่ออกจากกัน 2 เซนติเมตรในทุกๆปี นั่นทำให้เกิดแผ่นดินไหวที่ให้กำเนิดหุบเขาลึก มันถูกเติมด้วยน้ำที่ไหลมาจากธารน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว เมื่อดำน้ำที่นี่ เรากำลังว่ายน้ำ จากไอซ์แลนด์ เราเดินทางไปยังตอนใต้ของอเมริกา ของมันมีทรงกลม และแขนขาหน้าของมันกลายมาเป็นครีบ ถ้าเรามองดูมันใกล้ๆ เราสามารถเห็นสัญญาณของร่องรอยกลีบของมัน หางที่ยาวและแบนเหมาะสำหรับว่ายน้ำ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม Manatees ถูกเรียกว่าไซเรนในอดีต ทุกวันนี้สัตว์เหล่านี้ถูกเรียกอย่างเป็นที่นิยมว่าช้างน้ำ ลูก Manatees ก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ พวกมันกินนมแม่เป็นอาหาร ลูก Manatees เข้ามาหาแม่ของมัน และบังคับให้ขึ้นมาจากด้านล่าง การกินนมอาจต้องอาศัยความคล่องตัวอย่างมาก Manatees มีลักษณะเฉพาะคือรูจมูกที่ยาวขึ้นทำให้มันหายใจนำอากาศเข้าไปในขณะที่มันอยู่ใต้น้ำได้ พวกมันยังชอบอยู่รวมกันอีกด้วย ดูเหมือนว่าพวกมันเห็นเราเป็นหนึ่งในพวกมันด้วย เมื่อปากของพวกมันสัมผัสกับหน้ากากของเราอย่างจริงจัง พวกมันก็ดูจะไม่รังเกียจการมีอยู่ของพวกเรา พวกมันไว้วางใจอย่างมาก หลักๆเป็นเพราะพวกมันไม่เคยมีศัตรูทางธรรมชาติ ยกเว้นมนุษย์ Manatees กำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างมาก นั่นเป็นเหตุผลที่การดำน้ำในถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันถูกควบคุมอย่างเข้มงวด